สวัสดีครับผมมอสบานาน่ามอสนะครับคลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับแอร์นะครับเจ้าของบ้านแจ้งมาว่าแอร์ไม่เย็นนะครับมีแค่ลมออกมาเฉยนะครับผมก็เลยเปิดเครื่องดูสังเกตว่าพัดลมหมุนแค่ช่วงสตาร์ทช่วงแรกแล้วก็หยุดหมุนนะครับผมเลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นตัวที่เป็น capacitor นะครับที่เป็นตัวควบคุมจ่ายไฟให้กับพัดลมนะครับก็เลยลองเปลี่ยนดูนะครับผม
ตัวนี้คือ capacitor นะครับที่ผมถอดออกมาจากเครื่องเพื่อที่จะเช็คว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเช็คนะครับ โดยการใช้ มิเตอร์วัดไฟนะครับหรือว่ามัลติมิเตอร์นะครับ โดยการตั้งไปที่ หนึ่ง เค นะครับผม แล้วใช้ นี่นะครับ บวกกับลบนะครับจิ้มมาที่ขานะครับถ้าสมมุติว่าเข็มวิ่งแสดงว่าไม่เสียนะครับแต่ถ้าเข็มไม่วิ่งแสดงว่าเสียนะครับ โอเคผมจิ้มแล้วนะครับ เข็มไม่วิ่งเลยนะครับ แล้วเราสลับดูนะครับ ค่อนข้างยากหน่อยมือจับโทรศัพท์ นี่นะครับเข็มก็ไม่วิ่งนะครับแสดงว่าเสียแล้วนะครับ ผมก็มี spare ไว้อยู่นะครับคือหนึ่งตัวนะฮะ นะครับเราก็มาเช็คดูนะครับโดยการที่ แตะไว้ขั้วหนึ่งแล้วก็ดูสังเกตที่เข็มนะครับนี่นะครับ นี่นะครับแสดงว่าขึ้นอยู่ครับ นี่ครับแสดงว่าปกติครับผมอันนี้คือ spare part นะครับอะไหล่ตัวใหม่ นะเดี๋ยวเราไปใส่ดูครับว่าจะหายไหม เราก็จะทำการประกอบต่อเข้าไปนะครับในระหว่างนี้ผมอาจจะไม่ได้อัดวิดีโอให้ดูนะครับเพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ โอเคประกอบกันครับนะครับผมก็ทำการประกอบสายไฟแล้วก็ประกอบชุดคาปาคืนแล้วนะครับเดี๋ยวไปรันเครื่องดูครับ ติดแล้วนะครับพัดลม ตอนนี้ พัดลมติดแล้วนะครับหลังจากเปลี่ยน capacitor ไปนะครับแต่ว่ามีปัญหาก็คือเป็นลมเย็นๆออกมานะครับแล้วภายในไม่เย็นนะครับ เรารู้สึกว่าชุดจ่ายน้ำยาแอร์ก็ไม่ทำงานนะครับยังไงเดี๋ยวผมเช็คดูอีกทีครับ
พอเช็คดูนะครับผมก็สันนิษฐานว่าตัว cap run นะครับ ที่ สามสิบ ไมโครฟาราดเนี่ยน่าจะเสียนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ใช้ จ่ายไฟ ชุดน้ำยาแอร์นะครับ ผม สันนิษฐานว่าอย่างนี้นะฮะผมไม่ใช่ช่างแอร์นะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้เลยถอดออกมา เช็ควัดไฟดูนะครับว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ อันนี้เราเช็คมัลติมิเตอร์ก่อนนะครับ เข็มวิ่งปกติครับแล้วเราก็นำ มัลติมิเตอร์นะครับมาเช็คตัวที่ที่เราคิดว่าเสียนะครับมาเช็คดูผลปรากฏว่าเข็มของมัลติมิเตอร์เนี่ยไม่วิ่งนะครับแสดงว่า เสียนะครับตัวนี้ปกติแล้วเนี่ยถ้าตัวที่ดีเนี่ย เหมือน spare part อะไหล่ที่ผมมีอยู่เนี่ยครับ ถ้าเช็คแล้วเนี่ยจิ้มปุ๊บเนี่ยเข็มต้องวิ่งนะครับ เนี่ยครับ เข็มจะวิ่งขึ้นแล้วก็ค่อยวิ่งลงนะครับ มันจะค่อยๆวิ่งลงครับ ถ้าเป็นตัวดีๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้เจ้าของบ้านก็นั่งดูการ์ตูนรอนะครับ เพื่อที่จะรอให้แอร์เย็นนะครับผม หลังจากเปลี่ยน cap run ปุ๊บเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าคอยล์เย็นเนี่ยเริ่มมีความฉ่ำออกมานะครับผม โดยที่เราเปิดเครื่องแล้วก็มาลอง ดูนะครับว่าลมที่ออกมาเป็นยังไงนะ
ใช้งานได้ครับ แล้วก็ลมจากทีแรกที่เป็นลมเย็นๆเนี่ยก็เป็นลมอุ่นๆแล้วครับ แล้วก็เข้าไปเช็คดูภายในก็มีความฉ่ำของความเย็นของน้ำยาแอร์นะครับ เข้าไปแล้วครับ สรุปว่าเปลี่ยนสองตัวนะครับ ก็คือ capacitor แล้วก็ cap run นะครับ capa เนี่ยก็ สองจุดห้า ไมโครฟาราดนะครับ แล้วก็ cap run เนี่ยสามสิบ ไมโครฟาราดครับ ก็รวมแล้วตัว capa เนี่ยสี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ตัว cap run เนี่ยสองร้อยห้าสิบนะครับ ก็จะเป็นรวมค่าใช้จ่ายที่ซื้อมาเปลี่ยนเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับผม โอเคครับ เย็นแล้วครับ ประกอบกลับคืนครับ
นี่นะครับ ปั๊มน้ำยาแอร์ทำงานแล้วนะครับ สังเกต จากไอ้น้ำที่มาเกาะนะครับผม